สวัสดีเจ้า วันนี้มากิ๋นข้าวตวยกั๋น น้ำพริกอี่เก๋ ตังเหนือเปิ้นจะฮ้องน้ำพริกบ่าเก๋นะ น้ำพริกอี่เก๋เจ้า วันนี้มีอะหยังแอม มีหน่อไม้เผา มีฟักทองนึ่ง แล้วก็ขาดบ่ได้ก็คือป๋าทูป๋าทีนี่เอง แล้วก็ข้าวนึ่งฮ้อนๆ เจ้า มากิ๋นข้าวตวยกั๋น วิธีทำจะมีใน EP 1 อันนี้ EP 2 นะเจ้าเน่อ ต๋ำพริกอี่เก๋เนี่ย แม่เจ้านางบ่ใส่ฮ้าเจ้า ปกติเขาจะต๋ำใส่ฮ้าเนาะ เฮาบ่ใส่เจ้า ใส่เกลือ แล้วก็แกะป๋าทูใส่เป๋นนิ่ว ปกติเขาจะใส่อะหยังก็ แคบหมู บ่กิ๋นหมู บ่ได้เป๋นอิสลามนะเจ้า เป๋นคนเหนือเนี่ย แต่ว่าเกยป่วยเป๋นมะเร็ง บ่อยากกิ๋นของหมักของดอง ลำขนาดป้อแม่ปี้น้องเจ้า ฝนก็จะตก หน่อไม้เผา ปี้ไป้ เปิ้นไปหามา แล้วเปิ้นมาเยียะ เปิ้นเผาลูกป๋ามา แล้วเปิ้นก็มาต้ม หวานจวกๆ แม่ปี้น้องเจ้า นี่อี่เก๋เนี่ย บ่ได้ บ่ใส่บ่าเขือ บ่าเขือแจ้นี่นะ ตึงบ่ลำนะเจ้า ลำย้อนบ่าเขือเนี่ย ลำขนาด เอาไปกั้นหื้อมันออกเหียก่อนเน่อ ฟักทองแน่นขนาด มาจากเมืองรอง ป้อกับแม่ ป้อแม่ของเปื้อน เอามาหื้อ เนาะ ป้อแม่ปี้น้องเจ้า มันต๋ำพอเนาะ มีกระเทียม มีหอมแดงนะ มีกระเทียม มีพริก ใจ๊พริกขี้หนูจะอร่อย กระเทียม ตะไคร้ เกลือ ใผมักฮ้าใส่ฮ้า บางคนเปิ้นใส่ฮ้าดิบมาแล้วนะ บีบมะนาว ลำ ใส่มะเขือแจ้ กั้นมะเขือแจ้ คั่นหื้อมันออก ตี้เขียวๆ อะ ก็เอามะเขือมาใส่ โขลกไปด้วยกั๋น บีบมะนาว แค่นี้ก็ลำแล้วเจ้า น้ำพริกเก๋ บ่จ๋ำเป๋นต้องใส่ห้า ปลาทูทอด อันกับมะเขือแจ้เนี่ย จ๋ำ ลำขนาด ใผกิ๋นข้าวบ่ลำ รอกิ๋นข้าวกับแม่เจ้านางนะ เอาไปลองทำผ่อนะเจ้า ใส่เกลือ ใผมักชูรสใส่ชูรสไปตวย บีบมะนาวใส่ ถ้วยนี้ใส่มะนาวไปแก่นนึ่งแล้ว เผ็ดมาก นี่ ชู่มัน ได้กิ๋นกับหน่อไม้อยู่นะ จะบ่ลำ ได้กิ๋นกับหน่อไม้ ไม้ต้ม หน่อไม้เผา นี่หน่อไม้เผาแล้ว เผาแล้วก็เอามาต้ม
ออกกลางจ้องฝนกันเนี่ย แต่ฝนมันก็ตก
กิ๋นคนเดียว ลำคนเดียว อร่อยลำลำ ลองไปทำดูนะเจ้าเน่อ อยากดูคลิปเต็มๆ ไปตี้ยูทูบเจ้านางน้อย channel ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ ไปก่อนเน่อ มาพบกั๋นใหม่